สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเจ้าชีมาเนาะรีวิวเนาะท่านผู้ชมได้มาเบิ่งเนาะนำกันเนาะสวัสดีครับ ห้องรีวิวให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งห้องอาหารเนาะยามเช้าๆนะเพิ่นก็มีแบบทันสมัยสมควรเนาะครับขอบคุณครับ นี่เพิ่นก็บอกออกมาเป็นหยังหกโมงเช้าหาเจ็ดโมงเนาะแม่น break breakfast เนาะเห็นบ่เห็นบ่ breakfast นี่นะเพิ่นก็มีสถิติเตรียมพร้อมไว้ว่า breakfast มีจักทานเนาะสามสิบทาน ตอนเจ็ดโมงเช้าหกโมงเช้าตอนเจ็ดโมงเนาะอันนี้เพิ่นก็มีการอธิบายให้เจ้าเบิ่งเนาะอันนี้เป็นห้องครัวอาหารฝรั่งเด้อเริ่ม เริ่มจากห้องครัวอาหารฝรั่งเนาะก็มีข้าวข้าวจี่ข้าวเจอเริ่มตั้งแต่พี่ละแต่โดนอกโดนัทเนาะเริ่มแต่โดนอกโดนัทนี่แหละนี่โดนัทครัวซอกครัวซองต่างถือว่ามาเบิ่งแล้วเทียบใส่โรงแรมอื่นก็ถือว่าเป็นตากินกว่าซั่นเอาไปเนาะเป็นตากินเป็นครัวซองเนาะครัวซองก็มีหลายแบบครัวซองธรรมดาครัวซองช็อกโกแลตแล้วก็ครัวซองใส่อันใส่อันม่วงบ่อิหยังหั้นน่ะแล้วก็มีนี่นะมีหลายอย่างมีแบบอันขนมมันครัวซองเนาะเขาเจ้าก็บางอย่างก็บ่ฮู้เด้ออันนี้เขาจี้เป็นเสลียงเป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยงเนาะเบิ่งไกลๆให้เบิ่งใกล้มันบ่เห็นนี่เสียงเปี้ยงประเภทอาหารฝรั่งก็มีแยมมีเยิ้มมีหยังนี่แหละเนาะเริ่มแต่อันนี้นี่แม่นหยังเออขนมมันหังผึ้งหังเพ่งไปซะแหละแยมแล้วก็เบอร์โฟรมาเบอร์โฟรมาต่างๆเนาะมีฮอตกะหลอกกะแล่มเด้อไอศครอกไอศครีมเออเนาะเริ่มจากผักเนาะฟอกกาแฟเห็นบ่กาแฟแบบกดปุ่มเอาแล้วทั่วๆไปเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นให้กดปุ่มเอาโลดกาแฟอยากเลือกอยากได้หยังอยากได้อันนั่นน่ะอเมริกาโน่เนาะคาปูชิโน่หยังต่างๆเนาะเลือกเอาตามใจเนาะอันนี้เป็นประเภทผักเนาะประเภทผักประเภทผักเนาะและอันนี้แม่นประเภทกาแฟกาแฟโอ้ขาดบ่ได้เนาะนี่นะปลาปลาท่องโกนี่อาหารคนเก่าคนแก่แบบผู้เฒ่าผู้แก่มักกินนี่ปลาท่องโกหนักของไม้ แล้วก็มีประเภทไข่ต้มไข่เจียวไข่หยังเนาะอันนี้แบบผู้ผู้เฒ่าดอกมักกินอันนี้แม่นอันนี้แม่นโอ้ประเภทไก่เนาะไก่สไตล์ญี่ปุ่นอันนี้อาหารญี่ปุ่นเลยนี่ประเภทญี่ปุ่นเนาะหมูผัดซีอิ๊วญี่ปุ่นนี่นี่เนาะว่าเบิ่งเอาแล้วก็กะหรี่หอมๆคือกะหรี่นี่มิโซะซุปต้นหอมญี่ปุ่นสาหร่ายญี่ปุ่นญี่ปุ่นเต้าหู้แบบญี่ปุ่นบ่ล่ะนี่นะแถวนี้เนาะมันแบบนานาชาติเด้อาหารเนาะนานาชาติก็มีอันนี้เห็นบ่มีก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงผัดผักบุ้งไฟแดงคะน้ามีปลาโจ๊กปลาข้าวหมูแดงเนาะข้าวหมูแดงให้คนเตรียมบริการไว้ให้เฮาเนาะบ่มีเฟอมีเฟเนาะเนาะเฟอลูกซอกลูกชิ้นซี้นงัวซี้นหมูมีหยังเฟอหยังแดงก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงเนาะก็สิแม่นหมูหั้นแหละอืมหนึ่งอันนี้ก็นี่แหละคะน้าหมูกรอบอันนี้น่ะคะน้าหมูกรอบอันนี้ประเภทโจ๊กประเภทอิหยังข้าวหมูดอกหมูแดงเด้อเด้อข้าวหมูแดงต่างๆอันนี้ประเภทประเภทประเภทอิหยังบุนี่ขนมจีบซาลาเปาเด้อขนมจีบนี่ขนมจีบซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาใส่งากับซาลาเปาบ่ใส่งานี่บ่มามามาแม่นซูชิเด้อซูชินี่นะแม็กกี้ซูชิข้าวปั้นห่อสาหร่ายเห็นบ่ปั้นห่อสาหร่ายผู้ใดมักอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอันนี้อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งนี่นี่แหละขาดบ่ได้นี่แหละอันทอดอันแท้นี่เบคอนเบคอนทอดเนี่ยกรอบนี่กรอบกรอบถือว่าแปลกๆหมู่เด้ไข่กรอบไข่เจียวมีตลอดเนาะ ไข่ดาวไข่เดือมีวันนี้เจ้าสิพาเบิ่งมีหยังแด่มีข้าวมันไก่ไข่ดาวไข่ออมเล็ตเด้อออมเล็ตก็ผู้ใดมักแบบออมเล็ตอ่อนๆไข่กระทะไข่เบเนทิกเบเนทิกเนาะเห็นบ่เลือกได้ตามอกตามใจเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Morning ค่ะ
อืมมีแต่อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
รับอะไรไหมคะ โอเคค่ะ
อ่าผมไม่ต้องรีบครับโอเคอันนี้มันข้าวผัดเด้อท่านผู้ชมเด้อข้าวผัดนี่ข้าวผัดนี่ข้าวผัดไข่นี่นะอันนี้ผัดผัดผักผัดผักใส่ร่อนเอ่อใส่วุ้นเส้นเนาะอันนี้จะเป็นประเภทแกงผักรวมนี่นะโอ้อยากมืดเว้ยแกงผักรวมอันนี้จะเปลี่ยนเต้าหู้ทอดราดเห็ดหอมน้ำแดงนี่นะเต้าหู้ทอดราดเห็ดหอมน้ำแดงนี่เราจะมาพาผู้พาผู้ชมมาเบิ่งประเภทเอาเอาอันนี้เป็นประเภทโยกอกโยเกิร์ตเนาะเป็นแฮมเป็นเฮิมเป็นเนาะเป็นผลไม้ผลไม้ต่างๆเห็นบอกเพิ่นก็เอาไว้ใส่บ่ตู้เย็นอย่างดีเด้อเด้อเฮ็ดให้อาหารเฮานี่มันสดอยู่ตลอดเฮ็ดให้อาหารเฮานี่มันสดอยู่ตลอดเนาะอันนี้ประเภทขนมโอ้อยู่พี่ก็มีเนาะครัวซอกครัวซองอหย่างก็มีเดี๋ยวเบิ่งเริ่มต้นเนาะอันนี้โอ้แซ่บอันนี้นะแพนเค้กนี่นะอันนี้อันนี้หางเพิงเนาะอันนี้ขนมไข่ขนมพุดดิ้งเนาะนี่นะโอ้ยมืดด้วยนี่ไข่อ่าเดี๋ยวครัวซอกครัวซองก็มีเบิดนะนี่แบบแบบแบบทางเข้ามาหั่นแหละมันมีสองเขาที่ว่ามีสองสองจุดเนาะกระป๋องกาแฟน้ำดื่มมันเนาะมีโอ้มีสองจุดเนาะจุดทางนอกกับจุดทางในอืมอืมอยากได้แบบใดนมสดนมสดมีครบเบิดนี่นะนี่อันนี้แม่นแยมเบอร์โฟมาเนาะ เออโฟมาแบบเดียวกันเลยอันนี้มามักกะโรนีเนาะมักกะโรนีอันนี้แม่นเห็ดย่างกระเทียมอันนี้แม่นมันฝรั่งผัดมันฝรั่งหอมหัวใหญ่อันนี้แม่นหมูย่างหมูย่างซอสสมุนไพรอันนี้เป็นถั่วอืมอันนี้จะเป็นเบคอนเนาะแฮมแฮมแฮมบ่แม่นเบคอนอันนี้จะเป็นไส้กรอกอ่าไส้กรอกไส้กรอกเนเรนเบอร์เกอร์เรนเบอร์เกอร์ sausage เนาะอันนี้จะแมนปลาซุปเกล็ดขนมปังเกล็ดขนมปังก็ถือว่าอาหารก็แบบว่าเทียบใส่โรงแรมอื่นๆก็ถือว่า international หลายหลายกว่าน้อยหนึงเนาะแต่ว่าเรื่องรสความแซ่บความหยังยังบ่ฮู้ว่าเนาะมันสิแซ่บแบบใดเนาะอันนี้แม่นแม่นเพิ่นให้นั่งเด้อนี่เด้อเพิ่นให้นั่งเลือกนั่งได้ตามวิววิวแคมป์ทะเลวิวอิหยังก็เลือกเอาโลดแหละนี่นะเห็นบ่เห็นบ่มีเบื้องนี้เบื้องเบื้องเหนือเนาะเนี่ยเบื้องใกล้ๆพี่ก่อนเนาะเบื้องเหนือจะมีเนาะเบื้องเหนือจะมีเห็นข้างหน้าแม่นคอนโดมิเนียมลุมพินีเนาะวงอามาตย์เนาะต่อมาก็แม่นพวกบรรดาโรงแรมเก่าๆที่ว่าเคยเกิดขึ้นมาได้ประมาณสิบสามปีนี่นะนี่อันนี้ของกลุ่มของอันนี้ของกลุ่มเซ็นทรัลบ่นี่แหละเออเล็กวิลล่าก็เคยมากินแล้วเนาะเล็กวิลล่าก็แต่ก่อนแต่ก่อนเนาะมากินเนี่ยบุฟเฟ่ต์เป็นประจำเนาะอันนี้เป็นสระลอยหนองลอยน้ำโอ้ยเบื้องนี้ก็มีเนาะสระลอยน้ำแบบแบบทะเลทะเลเนาะเอาเบิ่งไฟเบิ่งไฟท่านผู้ชมนี่นะทิวทัศน์สวยงามเนาะดนๆค่อยมาเทื่อนึงชิวๆเอาบรรยากาศงามๆงามๆเนาะนี่โอ้อันนี้ทางด้านหลังเนาะด้านหลังยาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อด้านหลังมีอันนะเนาะแบบ แบบลองแก้งเนาะ ภาษาลาวเขาก็ว่าลองแก้งหั่นนะมีแก้งมันบ่มีแก้งอันนี้มีแต่น้ำไหลซื่อๆเนาะนี่นี่ทางอันนี้ทางเบื้องใต้เนาะเบื้องใต้จะมีพัทยาใต้พัทยากลางพัทยาเออพัทยาเหนือพัทยาใต้พัทยากลางเขาเจ้ายืนอยู่นี่มันแม่นพัทยาเหนือที่เสลียงมาน่ะนาเกลือวงอามาตย์แล้วเนาะนะเนาะเห็นบ่เบิ่งชมๆบรรยากาศสระลอยน้ำสำหรับเด็กน้อยลองแกล้งเนาะลองแกล้งแกล้งแต่บ่มีแกล้งดอกมีแต่น้ำไหลเนาะท่านผู้ชมได้เบิ่งซิวๆทางหน้าเพิ่นจะแม่นเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเนาะนี่อ่าบัดนี้สิยุติคลิปไว้ก่อนเนาะให้บรรดาท่านผู้ชม